แตงโมผลไม้กินดีมีประโยชน์ส่งเสริมเศรษฐกิจไทย ก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องเปลือกแตงโมที่อาจติดสารปนเปื้อน เรามาดูประโยชน์ของการกินแตงโมที่หลายคนยังไม่รู้มีอะไรบ้าง ตามกันมาค่ะ หนึ่ง ช่วยบำรุงผิวพรรณตั้งใจหยิบมาไว้เป็นข้อแรกเลย เพราะว่าหลายคนตั้งใจฟังอยู่ เพราะในแตงโมมีสารไลโคปีนที่ช่วยโดยตรงต่อผิวพรรณและต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามิน เอ ช่วยบำรุงผิวกระจ่างใส วิตามินซีช่วยทำให้ผิวพรรณสดใสมากขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น แตงโมที่มีสีแดงสดยังอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ช่วยควบคุมการไหลเวียนเลือดอีกทั้งยังบำรุงผิวของสาวๆได้ดี และการดื่มน้ำแตงโมก็ยังมีประโยชน์ต่อผิว ทำให้สดใสออร่ามากขึ้น สอง แตงโมมีคุณสมบัติเป็นสมุนไพรเย็น เพราะในแตงโมอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ช่วยควบคุมระดับความดันเลือดส่งผลให้รู้สึกผ่อนคลาย อารมณ์ดีเย็นชื่นใจ สาม ช่วยลดการติดเชื้อ เพราะการดื่มน้ำแตงโมจะช่วยเพิ่มเบต้าแคโรทีน ซึ่งร่างกายสามารถนำไปใช้สร้างวิตามิน เอ ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันลดการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจ สี่ ช่วยดูแลระบบหัวใจ เพราะแตงโมมีสารไลโคปีนที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ ซึ่งสารไลโคปีนนี้นะคะ พบมากในมะเขือเทศเช่นกัน แต่ในแตงโมจะมีมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแตงโมชนะเลิศนะคะ ห้า ช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆในร่างกาย เพราะในน้ำแตงโมมีสารซิทรูลีน กรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกาย ช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อส่วนต่างๆ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและช่วยควบคุมระบบการทำงานของร่างกายให้ปกติ ฟังถึงตรงนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะมีเอ๊ะสงสัยเพราะเคยได้ยินว่าแตงโมเป็นผลไม้ที่มีการปนเปื้อนของสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตรงเปลือกแตงโมเยอะใช่ไหมคะ วิธีการลดสารปนเปื้อนบนเปลือกแตงโมทำได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เลือกซื้อแตงโมที่เป็นลูกๆมาหั่นเองเพื่อลดการปนเปื้อน สอง ล้างเปลือกแตงโมทุกครั้งก่อนผ่า ล้างให้สะอาดไหลๆน้ำไหลผ่าน สาม ผ่าแล้วกินเลย และเลือกซื้อจากร้านและคนขายที่ดูแล้วสะอาดปลอดภัย แล้วเพื่อนๆในช่องนี้ล่ะ ชอบกินแตงโมกันมากไหมคะ ความรู้สุขภาพดีๆ มีเยอะแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ บาย